สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
โอ้ยដាក់ឈរដាក់ទៅទៅទិញទៅយាយបានដាក់
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศ ยามเช้าวันนี้พี่น้อง ท้องฟ้า อึมครึม <laughs> ท้องฟ้าอึมครึม เมฆเหมือนจะมาบดบัง แต่ว่า พายุ ก็ไม่มี เมื่อไม่มีพายุพี่น้องเป็นไง นาก็เริ่มลอกมันแห้ง แห้งระแหง เริ่มแห้งระแหง ส่วนที่ <coughs> ไม่งอกนะพี่น้อง ก็นี่แหละธรรมชาติปีนี้ปรากฏการณ์ เอลนิโยที่เขาบอกว่า กำลังจะก้าวข้ามช่วงเอลนิโยไปสู่ลานิญา ความเย็นจะมาแทนไม่รู้จะเป็นยังไงวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่า สภาพท้องฟ้าอากาศประเทศไทยเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดอกไปสีเรียสพี่น้องนะวันนี้เรามาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับหลังจากใส่แล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ